นั่นแหละแถวนั้นเลย
อ๋อ หลังกูสินะ
โอ้ไอ้เหี้ยโผล่มาตกใจเลยสัส
โอ้ย คามิคาเซ่ไอ้เหี้ยคามิคาเซ่ไอ้เหี้ยแล้วก็กำลังลอกกูด้วย
ออกไปแล้วมันออกไปแล้วตามเลย
กระสุนกูไม่มี อี
เดี๋ยวกูพาไปซื้อกระสุนดีกว่ามึงอะเรียบร้อยกระสุนไม่มีกระสุนไม่มีตึงตุ้มเลยเหี้ยโคตรเถื่อนเลยสัตว์
เอ้า กูไม่ได้บอกว่าระเบิดไม่มีดิ
ไปเจอที่บ้านกูเจอกันที่บ้าน
In their tongue is Dovahkiin, Dragon Ball.
กูหน่อย
เอ้ยปรับเอาเรือคันนี้ไป
ครับ
อุ้ยเอาบิน
มันมีอะไร
เอา เฮ้ยมึงอะลงมาลงมาเอา
เอา
เอาอย่างนี้มาคุย
อย่าเลือกกันแล้ว
มาคุยกันนี้มาคุยกันนี้ มาคุยกันนี้ โอ้ยเอารถกู
ไฟเขียวไล่เหี้ยเร็ว
ไป ขึ้นสิสัตว์มึงขึ้นรถสิเหี้ย เราต้องเอามุมมองสมจริง แล้วเอาไอ้เหี้ยกูลืมไฟแดงไอ้สัตว์
กูก็จอดอยู่ หมดแล้ว
โคตรชิดเหี้ยโคตรชิดเหี้ย
ข่วยแล้ว เฮ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย เร็วอีเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็ว
เหี้ย เอา
แป๊บหนึ่งเอาไอ้เหี้ยกูจะขึ้นรถ
เอา ดีเหี้ย
คุยเหี้ยกูจะขึ้นรถ
ไปเอา
คุย
เอาน้องอย่างนี้ไม่ต้องมาถ่ายโฆษณาเลยเนาะ
กูทำได้
เอาไอ้เหี้ยนี่ทะเลาะกับเสาไอ้เหี้ยนี่ทะเลาะกับเสาไอ้สัสอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวกูเบอร์เดียวก็ได้
โอ้ย โอ้ยยังไง
โอ้ยเหี้ย
แป๊บนึง เอาแม่งเอาจะลอกกูแล้ว โอ้ยโอ้ยลอกกูแล้ว ลดราคาแพงโอ้ยยึดทะเลาะปักปักไอ้สัส เฮ้ย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวหมวกชมพูหมวกชมพูเอาหมวกชมพู สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กับเกม
อะไรอ่ะ
GTA V หรือ GTA นะครับผมก็ตอนนี้อยู่กับรายการใจกัตเตอร์หรืออาจจะเปลี่ยนช่องแล้วละมั้งครับก็
คุยอะไรล่ะ คุย อะไรล่ะ คุยอะไรล่ะ มึงคุยอะไรล่ะนัดชี่
ไปไหนไปไหน
ป้า
ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนเดี๋ยว เอ้ยอย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืน เอา
เอาปืนกระรถกู ทำภารกิจกันดีกว่าหาตังค์เอ้ยเหี้ยขอบคุณมากเหี้ย
เอา เหี้ย แต่เลย
เราไปกองอยู่ที่เดียวกันเฉยเลย
เอาอุ้ยเหี้ยนั่นเหิน
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่ง
โอ้
กูกระเด็นมานี่เลยเหี้ยหมุนเลยสัตว์
ยเหี้ยค่อยๆเหี้ยค่อยๆไหลแต่พอเราแก๊งหัวชมพู แก๊งหัวชมพูขี่แล้วมีโอ เอ้ย
โชว์ยกล้อเลยเนี่ย
จังไร กดแซดดูดิกดแซดดูรายชื่อคนเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โคตรเท่
เหี้ยโคตรเท่เลยสัตว์เหี้ย
ว่าถ้ามันมีให้เติมน้ำมันนะโอ้โห
เดี๋ยวไปหา
โอ้ยไอ้เหี้ยป้ายแค่นี้กูล้มไอ้สัส ไอ้เหี้ยแค่ป้าย stop กูยังล้ม
กูมาแล้วนะกูตามหลังกูมาแล้วเห็นไหม
ไม่ ไม่เห็น
นี่กูอาจจะ
อยากจะกินอะไรก็ต้องข้าวหน้าเนื้อ
โอ้
ไอ้เหี้ยคุณเนาะ
Oh my god Oh my god
คิดถึงวัยเด็ก
ข้าวอะไรก็ต้องเนื้อนุ่มๆที่ต้องข้าวหน้าเนื้อหา
นุ่มเลยต้องนุ่มๆเลยนะต้องนุ่มๆจำไว้
ต้อง
มีฮาด้วย
นุ่มอยู่ คิดว่าลองสักทีก็ต้องข้าวหน้าเนื้อหา ต้อง
ต้อง
นุ่มนุ่ม คิดจะลองสักทีก็ต้องข้าว
นุ่มนุ่ม มีนุ่มนุ่ม
อย่านุ่ม
หน้า
ด้วยนะ
นุ่ม
เนื้อ
มันมานุ่มนุ่มนี่มันนุ่มนุ่มเลยนี่
ต้อง
ให้เดินสิมันนุ่มนุ่มเลย
เสียงเหี้ยอะไรโอ้ยไอ้เหี้ยชนเลย
เออ เออเสียงเหี้ยอะไรฮะเฮ้ยเหี้ย
กูตกใจกับเสียง
เหี้ย
จะ
จะจะจะ
จะไอ้เหี้ยก็ ฮะมึงสื่อใจกันได้เฮ้ยเหี้ยป้ายหัวคุยป้ายหัวคุยเออไม่โดน
กูมีเทเลพาธี
ฮะเทเลทับบี้มึงยังดูอีกเหรอโอ้โหมึงโตเป็นควายแล้วมึงยังดูอีกเหรอ
อะไรสักอย่าง เจอ พ่อมึงอะ ไอ้ดวงตะวันนั่นไงไอ้เหี้ย
ตอนนี้อยู่กรุงเทพยังอยู่เพชรบุรีอยู่เลย ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ใส มองเห็นเรือ ใบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อย่าหายหาย
เฮ้ยเอาไปเดี๋ยวไป
อย่าต้อง
เอาพร้อมกันเอาไปเอาพร้อมกันอย่า
อยากจะกินอะไรก็ต้องกินข้าวนะเนื้อ
ข้าวหน้าเนื้อ
เนื้อ
ตามมาเพราะอะไรก็เพราะว่าเนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
นุ่ม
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 ดู
เฮ้ย
คิดจะลองสักทีก็ต้องข้าวหน้าเนื้อ
หน้า เนื้อ
หายใหญ่ชาต้อง
ต้อง
ต้อง
อย่าต้องอย่าไอ้สัสตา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 
ก่อนโอนให้เดี๋ยวจะลอยนะก่อน
ตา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 
ทำไมรถมึงไฟกลมวะ
โอ้ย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 เหี้ย
เอ้ารถมาไรเดอร์อะ
เฮ้ย
เบรกไม่อยู่เหี้ยกูเบรกไม่อยู่
รถเบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เออ รถมันเหมือนกันนะนี่ของกูรถผู้สาวอะรถแรง
เหี้ยนี่มันเด็ก
ระเบิดพอระเบิดลงปุ๊บ ระเบิดปุ๊บไปเลยนะ
รถแรงใช้จักรยาน
อ่าฮะ
เอายัง
ให้แล้วมึงลงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟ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  อุ้ยเกือบ
นั่น
ตายตาย
<laughs> มึงป่าไม่ไกล
เรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยครับจบจบจบ
อย่าเพิ่งระเบิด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 เดี๋ยว
เฮียจบแล้ว
ยัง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 คอยเลยเ
จบ
ไม่ได้เลย
ดี๋ยว เดี๋ยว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 
ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย เร็วฮอแม่ง ตามดากเรามา
แบกิวเว้ยแบกิว
อ้าวเรารอดเฉย
เอากูแลนอัพเลย
แล้วตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วเรากำลังจะ
เอาลงเลยใช่ไหมน้องเอาเฮ้ยกูลืมไปกูไม่มีร่มไอ้เหี้ยกูไม่มีร่มกูลืมไป
ลงไป เดี๋ยว
เวลน้อยไม่มีร่ม
ลาก่อน
กูลืม
แอก
เฮ้ยเดี๋ยวฟังอย่างนี้ดิเอา มึงจะครอบครองมอไซค์กว่า เอา มึงยึดมอไซค์กูอะทำไมย่ามาอยู่ในหอไว้สัตว์หอปะการังเลยไอ้เหี้ย เอา
เสียงเฮืออื้ออื้อวะ
นั่นเป็นเสียงเหี้ยอะไรอื้อ เฮ้ยกูอยากตรวจสอบสถานีตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบแป๊บหนึ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยเลย
อ๋อนี่คือวินิโบออตใช่ไหม
อ่าฮะโอ้จะอุ้ยเอา
ไม่ใช่วายโหมดหรืออะไร นัดกูไปด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
แป๊บหนึ่งกูไหล
ขึ้นด้วยนะ
ไปเร็ว
เอา RIP เลย
ไปแล้วกูไหลไปนู่นแล้วกูไหล
RIP เลยเฮีย
เบรกไม่อยู่ด้วยโอ้ลงเลยมึงเอือ
กิดพังมาตั้งสองครั้ง
เป็นด้วยความสนไงเฮีย
เพราะระเบิด เพราะระเบิด
ระเบิดทำเจ๊งไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ไอ้เฮีย
โอ้ย เลือดจะหมดก็เพราะไอ้เขา
เขาไอ้อะ เลือดจะหมดเพื่ออีกเปล่าหัวหัว
รอให้พี่ปราบเขาลงมา ไอ้ปราบจำสถานีนี้ได้ไหม
เอ้ย
ไอ้เหี้ย มึงกิ้งเลย
ชา เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอเฮ้ย
เอา ใครขึ้นไปแล้วโอ้ย
เหนื่อยใจ นี่นะมึง อะไรจะชุลมุนขนาดนี้วะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ติดเล่นเกินอะไรจะ
เฮ้ยเฮียติด
เอา
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยคุกเลย รถหัว
เฮีย เลยกู
ไอ้จัดเดี๋ยวตังกูไม่ได้สักที
เฮ้ยเร็วๆรีบๆไปเฮียเร็วๆ
เอา แค่เนี้ย รถมันก็อยู่แค่นี้มันก็วิ่งมาก็ได้นะไอ้จัด เหี้ย
เฮียโคตรพีคเลย
โอ้ยอย่ายิงโอ้ยอย่ายิงไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงโอ้ยอย่ายิงโอ้ยโอ้ยอย่ายิง
ยิงพ่อมึงยังไม่ได้ออกจากนัดเลยไอ้สัตว์
โอ้ยอย่ายิงโอ้ยอย่ายิง
เอาไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย
อีช้างน้ำ อ้าวกูยังไม่ชนเลยมึงเลยอีดอกอีดอกกูยังไม่ชนมึงเลยมึงตอแหลเอ้ามึงหัดตอแหลไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนกูหมั่นไส้อีอ้วนตบแม่งเลยเหี้ยคว่ำหน้าคว่ำสิมึง
อีช้างน้ำ อุ้ย มึงด่าตัวเองทำไมวะนัทไม่เข้าใจ
ไม่กูไม่ได้อ้วนขนาดนี้ไงเหี้ยกูไม่ได้อ้วนถึงกับช้างน้ำไงเหี้ย กูอ้วนแบบตุ้มตุ้ยเหี้ย
อ๋อมึงแค่เป็นแค่ช้างน้อยช้างพลาย
ไม่ เออกูช้างพายเอ้ย เดี๋ยวช้างพาย คือเราช้างพาย พายชนกูดิ
เออไปชนมันดิ แปะอุ้ยเหี้ย
โอ้ ไปต่อ
โอ้
ยินดีด้วยคุณได้ไปต่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกแตกแตกยางแตก
อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยไผ่ลมเหี้ย
ยางแตก เอาแล้วหมวกกูเป็นอะไรเนี่ย
ยางนั้นกันกระสุนอีกเลวเว้ย
แป๊บนึงโอ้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 
อุ้ย มันบรอบไปอ่ะมันบรอบไปอ่ะ
ไอ้
โอ้ยเหี้ย
เออดิเออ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 
อุ้ยเฉียวหลังกูไป
เออ
โอ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยไปเดี๋ยวไปมึงทำกูไปดิค่อยค่อยถอยมาแล้วตบ
เจ้าใช่ไหม
ค่อยค่อยตบมา
แม่งตายแม่งหมดนี่แหละ
เออ
เออ
รถกู
จอคุย
รถกู
มันสะใจเหลือเกิน
รถกู
เข้าใจกูยัง
เฮ้ย
รถกู
เสียงเฮียมาก
bye bye รถกู ไอสัตว์เดินไม่บายเป็นนางแบบเลยอีดอกทำอะไรน่ะฮอทำอะไรน่ะ
เสียง
เออเอาทำอะไรยิงกูไม่โดนเออยิงไม่โดนเออเหวอเดี๋ยวเออปิงแป๊บ
ปาปา ปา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 
ตั้ง
ปาปาปาไปเหี้ย ตั้ง
โอ้ตก
ตั้ง
เอ้า
ตั้ง
เดี๋ยวนะ กันแล้วนี่อีกแล้วเหรอ ไอ้ที่นี่กันเหรอเดี๋ยว
ตั้งตั้งตั้งเพอ
เดี๋ยวกูขอแบบเท่ๆขอแบบหล่อๆเท่ๆหน่อย
ตั้ง
ขวางทาง ขอหล่อๆแบบเท่ๆแบบโคตรคูลอะไรอย่างงี้
อุ้ย
แป๊บนึง
เห็นคนลอยไปปะตะเกีย
ไป
ข้าวจะกินอะไรก็ต้องข้าวหน้าเนื้อ
ไม่จบไก่ข้าวหน้าเนื้อหัวกู
ใจเย็นนะใจเย็น
ไปเลย
ข้าวจะกินอะไรก็ต้องเนื้อเหมือนกัน
เอา เออ ไอ้สัส เดี๋ยว
ไม่กูจะซูม snipe กูชอบเล่น snipe
คิดจะลองสักทีก็
เราต้องตาลีบัน
กูเป็นมือซุ่มมึงเข้าใจไหม
มา
จบมา
กูเรียนมวยไทยมา
อีกตัวหนึ่งสองตัว
กูเรียนมวยไทยมานี่มานี่มากูเรียนมวยไทยมาเอ้าอย่าไปยิงมันกู
เรียบร้อยครบ
มวยไทย
กูบอกแล้วมือส้มนี่แหละดีสุด
มวยไทย มวยไทย มวยไทยมวยไทย
มวยไทยเขาสอนให้มึงกันลุมกระทืบคนอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยก็ใช่เหรอ งี้ได้เหรอโอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ให้กูลง
โอ้ยไอ้นั่นระเบิดนัดระเบิด
เฮ้ ยเฮ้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 ยเกือบไปแล้วมึงโอ้โหโอ้โหไอ้
ระเบิด
ลาไปก่อน
เหี้ย ใจนี่เต้นตุบตับตุบตับ
เอาโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวปิดประตูก่อนเออเอาไอ้เหี้ยไม่ปิดลันไอ้เหี้ยประตูไม่ยอมปิด
นายเข้าไปด้วย ลั่น ประตูมันลั่น
เอาเข้ามาสิ
เอาไปมูนวอล์ก
ปิดประตูด้วยจ้ะ ปิดประตูด้วย
ไม่ปิด
อ๋อมึงนี่รั้นเหรอไอ้เหี้ยมึงนี่รั้นเหมือนประตูเลยสัส กูปิดก็ได้
มึงก็ประตูชนข้างดิโอ้ยเอ้ยเออน่ะแค่นั้นเอาเฮ้ย
<laughs> กูบอกแล้วมันรั้นมันไม่ปิด
เฮ้ย
น่ะไอ้เหี้ย แม่งรั้นดีอ่ะ
เฮ้ย
นั่น นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวนั่น
เอาพังเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ปิดก็ได้ไอ้เหี้ย เออออกไปไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาหลุดเลยสัส
ชิบหาย
หัวร้อนหัวร้อน
อืมอืม อืม
เออ
อืมอืม เออ เออลงมากูไม่หมัดก็ได้กูตีนก็ได้มึงอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกโอ้ยอย่าลุกเอ้ยอย่าตบอย่าลุกอย่าลุก อ้าว อย่าลุก อ้าว เงียบเลยมึง โอ้ เออ เสร็จเลยแม่ค้าแม่งไล่กูเลยเหี้ยกำลังจะซื้อรองเท้าแตะไอ้เหี้ย โอ้ สัตว์ เอา เป็นเหี้ยใครเป็นเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยเมาเหี้ยจู่ๆขับไป ชนเฉยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเบรกแล้วนะเบรกปึ๊กสกิดแปะลวงปึ๊กเลยเหี้ย
โอ้ย
เขาอยู่ข้างหน้ากูวะ
กูเองอ่ะ
เขาอยู่ข้างหลังกูวะ
กูอยู่ข้างหลังมึงมีปัญหาอะไร
กูถามเขาอยู่ข้างหน้ากูวะ
อ้าวกูเอง
กูเองไอ้สัส กูถามใครอยู่ข้างหน้ากูอ้าวมึงอยู่ข้างหลังกูไม่ใช่เออกูอยู่ข้างหลังมึงอ้าวใครอยู่ข้างหน้ากูกูไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงจำกูง่ายๆนะถ้าแม่งเห็นข้างหน้าคนข้างหน้ามึงอะแอนตูดแล้วตูดเป็นสีชมพูนั่นแหละกูเองไอ้เหี้ยแต่ถ้ามึงเห็นแอนดากแล้วแบบดากเป็นสีขาวนั่นแหละกูเอง
อะไรของมึงเนี่ย เอา
งงงงเหี้ยอะไร เพราะบางทีกูอาจจะเปลี่ยนกางเกงแบบภายในพริบตาไงเหี้ยบางทีกูอาจจะแบบขับรถไปด้วยเปลี่ยนกางเกงไปด้วย
คือแม่งโคตรเหี้ย คืออะไรรู้ไหมคืออะไรรู้ไหมแม่งบอก เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้ากูอะกูเองอ้าวแล้วมึงอยู่ข้างหลังกูไม่ใช่เหรออ้าวใช่ แล้วใครอยู่ข้างหน้ากูกูเองเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรล่วงไปอะ ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วท่าโคตรฮาเลยเหี้ย ท่ามึงได้วะนะจริงๆ
รถอะ
ท่าได้สุดๆอะ
รถกู ไอ้สัตว์รถกู
นัดมึงเจอนี่นัดมิสเตอร์เม็กซิกันพิติลิปปี้สติมบัมโบสปอติเฮพังพายพลายแสงแดงวาบแดงวาบจ้าจงเวยจ้าจงกูแสบตา
ฮะ เออเย่เออนั่น
ชื่อมอไซค์กู
อ๋อ อ๋อ
มิสเตอร์เม็กซิกันพิติลิปปี้สติมบัมโบสปอติเฮพังพายพลายแสงแดงวาบแดงวาบจ้าจงเวยจ้ากูแสบตา
มันไม่พูดมั่วไอ้เหี้ย
เอากูไม่ได้พูดมั่วนะเว้ยมิสเตอร์เม็กซิกันพิติลิปปี้สติมบัมโบสปอติเฮพังพายพลายแสงแดงวาบแดงวาบจ้าจงเบอร์จ้ากูแสบตาไง กูไม่ได้มั่วนะเนี่ย
เก็บ หนึ่งอัน
ฮะไหนมีเหลือยัง อ๋อไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูให้เครดิตด้วยเครดิตบายยาด้วยไอยาดา
ได้ นะ
เครดิตบายยาดา
กูต้องเอารูปขึ้นใช่ไหม
เออเอาคือรูปเอารูปขึ้นด้วย
<laughs>
แต่ไม่มีรูปมาเสียใจด้วย
เอามีรูปโปรไฟล์
แม่งกูยอยังขยอให้มันเอารูปไม่ใช่รูปโปรไฟล์มันเปลี่ยนเป็นแบบมันเป็นการ์ตูนหรือแบบอะไร
มือกูหายเอ้ามือหาย
เออ
<laughs>
เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยหันหลังมายิงจนลืมทางจนลืมดูทาง
โถ มิสเตอร์เมซิกาเมดิลิปีซิมาโบสปอติเฮพังพายมันอะไรแสงแดงว่าแดงรอบชาติจึงมือใจจึงกูแสบตา
แกมันโคตรกากโคตรกาก
เดี๋ยวกูจะเอาอังเคอร์ปูออกมาขี่
โคตรกาก
เดี๋ยวมึงเจอ เฮ้ยกูเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวคันนี้คันมอไซค์คันนี้ชื่อมิสปิว
มอเตอร์ไซค์คันนี้ชื่อโคตรกาก
แล้วก็มอไซค์คันหนึ่งชื่อ
โคตรกาก
ไม่สัตว์ เฮีย มอไซค์คันนี้ชื่อมิส
ปรับมัน
โคตร
ปิว
จะหล่น
กาก
อีกคัน
โคตรกาก
ส่วนไอมีโอชื่อว่าอังเคอร์ปูกากพ่อของนี่สัตว์วัดเปล่าวัดเปล่าไอสัตว์
โคตรกาก
ปรับมันจะหล่น
โคตรกาก
คุย
มันจะรวด
คุยเอ้ยเอาใหม่แทนนี่เหี้ย
โคตรกากโคตรกาก
เออ
โคตรกาก โคตรกาก
รถกูมิสเตอร์ปิวกู
มึงคิดว่ามึงโตขึ้นอยู่หรือไงไอ้สัตว์อืนจึกอืนจึกอืนอืนอืนจึกจึกจึกไอ้เหี้ยแม่งยังกระโตขึ้นชิบหาย ซ้ำเลิศซ้ำเลิศ ซ้ำเลิศ
เชียโดเออ
ซ้ำเลิศครับซ้ำเลิศ
รถกู
ซ้ำเลิศครับซ้ำเลิศซ้ำเลิศฟรีไม่เคตัง
กับข้าว
มาแล้วมาแล้ว
3 ล้านกับ3 ล้านมาเนเท่านั้นรถ
แล้วแล้ว ซ้ำเลิศครับซ้ำเลิศฟรีไม่เคตังฟรีไม่เคตังครับเอาพี่จะไปไหนครับผมซ้อมฟรีครับเอาซ้อมฟรีครับซ้อมฟรี
เฟกับรถเฟ
เอาไม่คิดตังครับไปเอาวิ่งหนีไปไหนครับรถพี่ไม่ใช่เลยครับเอาพี่กระโดดทำไมครับพี่เฮ้ยไผ่รถนี้
กับข้าว ข้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ใช่
ต้องขี่อะไรแล้วฮะ
เราไปขายกับข้าวเถอะไผ่ กับข้าวจะกับข้าว ถุงละ20จะถุงละ20ปลาทูเข่งละ20ทุกอย่าง20ยกเว้นอะไรเครื่องยนต์มอไซค์จ้ะ
มีแกงเขียวหวาน โอชงรสช่องก็มี
แกงเขียวหวานแกงส้ม ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
Dragon Ball.
หวาน
เหี้ยตีลังกาหลายตลบ
โล22โล40ครับกับข้าวครับกับข้าว
อยู่บนเขา
อยู่ไหนกันวะ
อยู่อุโมงค์
โอ้โห
อยู่ใต้อุโมงค์
ไปทำหาเหวอะไรวะน่ะ
ขายกับข้าวไง
เฮีย
ขายกับข้าว
เดี๋ยว
จีนน้ำพริกน้ำยากะทิรสช่องก็มีมา
ไม่เหมือนลูกค้าเราขับผ่านไป ลูกค้าเอ้ยลูกค้าเราพับผ่านไป
เฮ้
เอาไปไหนเฮ้ยลูกค้าเราขับผ่านไป
เฮ้
แล้วกลับไปกลับไปเอามึงไปชนกับตำรวจเขาทำไมนะเฮ้ยมึงลงมาคุยกับกูก่อนเดี๋ยวโอ้ยเอามึงจะชนกูทำห้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงลงมาคุยกับกูก่อนเดี๋ยวมึงไปชนเขาทำไมมึงลงมานี่ลงมา สักเข่งไม่ร้อน สักเข่งไม่ร้อน
เยอะ
ลงมาคุยกันก่อนร้าน
หลานพ่อ
อ้าวเฮ้ยพี่มันเล่นอ้าวพี่ยิงอย่างนี้พี่ยิงอย่างนี้
ไป ไป ไปเร็วไปหนี
พี่ยิงอย่างนี้พี่ลงมาคุยกับผมสิ
หนีเร็วหนีเร็ว
พี่ลงมาคุยกับผมก่อนเดี๋ยวพี่ลงมาคุยกับผมก่อนนี่ลงมาตรงนี้ตรงนี้ ลงมาตรงนี้ตรงนี้เร็วๆลงมา
เหี้ยมันตาม มันตามมันตามแล้วมันตามแล้วเหี้ยมันเหี้ย
ลงมาตรงนี้
จะลอยหัวขาดเลยสัตว์ เอ้าอย่างนี้ก็ได้ไป
เอา ไปเราไปฆ่าปลาทูกัน
เอาดาวไป
สวัสดีครับคุณตำรวจเอาปลาทูสักเข่งไหมเอาคุณตำรวจเอาคุณตำรวจเล่นด้วยปืนเลยครับเอาคุณตำรวจ
หนีหนีกูตาย
เอา
พออย่าเหนื่อยเลยมึงเหลอมากเลยตอนนี้มึงโคตรลาวเลย
เฮ้ยกูขับผ่านมาได้ไงเอาเวอร์สิมึง
ไอ้เหี้ยอ้าว เฮ้ย
มานี่
เอาตบมือสิครับรออะไร
ใครตดอ่ะ
อ๋อ มึงแย่งเครื่องบินกูเหรอ มึงกล้าแย่งเครื่องบินกูเหรอย่าเดี๋ยว
ไปด้วย
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย
นี่
เดี๋ยวได้ไว้เดี๋ยว
อย่าสิอย่าเล่นกันอย่างงี้สิเพื่อน
หลอก
เอ้ยเราคุยกันได้นะเพื่อนเราคุยกันได้นะโอ้ร้านเราคุยกันได้ละร้านโอ้
หลอกหลอก
my god ร้านเคยทำอะไรเหรอร้านโอ้โอ้โอ้ โอ้นี่มันฝนนี่นะโอ้ร้านนี่มันฝนนี่โอ้สุดยอดเลยร้าน โอ้โหโอ้ยนั่นอะไรนะหลานโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
หลานไอ้เครื่องขาวๆนั่นมันคืออะไรหลานไอ้เครื่องขาวๆ
คือพ่อมึงอะ
อ๋อพ่อของลุงนี่เองอ๋อโอเคเดี๋ยวลุงจะตามไปหา อ๋อลุงพ่อนะพ่อไปหน่อย
เฮ้ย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  อีกาก อีกาก อีกาเอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ
เฮียเฮียเฮียกูเข้ามาทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเข้ามาทำไมเนี่ย
ควายควายวายควายโก้
โอ้
แกมันโก้ไอ้โก้เอ้ย เอ้ยเฮียล่วงล่วงล่วง
ใครทำอะไรเฮ้ยใครล่วงอะไรวะ ไปเร็วๆรอกูด้วย รอกูด้วย รอกูก่อน
โอ้ยเฮียเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอกูก่อน ไอ้สัตว์รอกูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวกูเจอของดีกว่าโอ้
เฮ้ยมีคนว่ะถ้ามันฆ่าเราเราจัดการเลยนะ
อุ้ยเวล40น่ากลัวอยู่ ใครยิงใครยิงงอนกูตายแม่ง
นัดไปทำภารกิจก่อน
โอ้ยยัดไม่จะสวยยัดเป็ดโอ้ my god พอแค่นี้แหละดีใจ
โอ้ย เหี้ย เหี้ยเลยเหี้ย
อดแดกค่ะ อดแดกค่ะ อดแดกค่ะ
เหี้ย กูจะแดกมึงให้ได้ค่ะโดนไอ้เด็กเป็ดเนี่ย
จะแดกเหรอ
ต้องฆ่ามึง ไม่เหี้ย จะฆ่ามึงนี่แหละไม่ได้แดก
จะแดกก็เหรอ
เสียงหน้าตบมากเลยตัด
มึงจะตบกูเหรออีดอก
เหี้ย
เหี้ยเลือด
อุ้ย เฮ้ย
อ้าวอีกแล้ว เอาง่ายๆเลยนะ ตอนเนี้ย
จบครับจบละไป
อย่าเพิ่งตอนเนี้ยเรา ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะอะไร เพราะติดสอบใช่ไหม ใช่แล้วก็เรื่องหลายเรื่อง หลายเรื่องหลายราว
แกศูนย์อีก
แกอะไรนู่นนี่เยอะแต่ตอนนี้มันผ่านมาแล้วก็
ยังไม่ผ่านเลย
<laughs> บางคนก็ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านกูว่าผ่านมาแล้ว
<laughs> แต่อะไรกูผ่านไปแล้วโอเค
<laughs>
แค่นั้นแหละก็ต้องเข้าใจกันด้วยถ้าลงช้าหรืออะไรบางทีถ้าลงช้าก็คือขี้เกียจจบ